สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด3แถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ตัวนี้ขาอิสระค่ะ เป็นขาอิสระนะคะ ดูนะคะ ดูจานจุดที่แหวกนะคะ ตัวกบมี2ตัวนะคะ จานแหวกเป็นจานใบขี้เมานะคะ ที่ใส่รถไถนาเดินตามนะคะ ทีนี้ลูกปืนนี้จะมี2ข้าง ข้างละ2ตลับนะคะ รวมก็ขาหนึ่งก็มี4ตลับนะคะ ตัวนี้คานเป็นคาน2ชั้นนะคานมีความกว้าง1เมตร30เซนนะคะ เป็นคาน2ชั้นค่ะ แถมสลักไปให้ด้วยนะคะ3ตัวค่ะ ดูโดยรอบนะคะ ตัวนี้คือกงจักรนะคะ คือกงจักรนะคะตัวทำงานนะคะ ตัวนี้คำว่าขาอิสระก็จะมีโช้คนะคะ มีโช้คมอเตอร์ไซค์ค่ะ ตัวนี้3แถวนะคะ3แถว ก็จะมีข้าวอยู่3ถังนะคะ3ถังมีถังที่1ถังที่2แล้วก็ถังที่3นะคะ จานที่อยู่ในถังจะเป็นจาน4หุ่นนะคะ4หุ่นข้าวโพดจะลงทีละ2เมตรระยะห่างก็คือ20เซน แล้วเราก็แถมจาน ใส่แถมจาน3หุ่น3หุ่นครึ่งนะคะตัวนี้นะคะข้าวโพดจะลงทีละ1เมตรระยะห่างก็คือ15เซนนะคะ ทีนี้ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสมี2ถังนะคะ ใส่ปุ๋ยได้ประมาณ20กิโล2ถังก็25กิโล2ถังก็50กิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ มีของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง หรือจะให้เราไปส่งให้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เราจะไปส่งเองที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านของเรานะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด3แถวจานคู่ นั่งขับขาอิสระมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ